เราจะมารับ ใบเลื่อยโซ่นะครับ เราจะมารับโดย ช่างที่วันนี้นะครับเป็นการรับครั้งแรกของเขาเหมือนกันนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ถอดเลื่อยโซ่ออกมานะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นบาร์สิบสองนิ้วนะครับ นี่นะครับเลื่อยโซ่นะครับสามารถรับได้ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลื่อยโซ่ที่ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้นะครับ สามารถรับได้หมดนะครับ การติดตั้งนะครับจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับที่ยึดยึดกับตัวแท่นนะครับครับผมยึดให้มันแน่นนะครับนี่นะครับแค่สองตัวนี้นะครับยึดกับ โต๊ะกับไม้หรือว่าเป็นแท่นอะไรก็ได้นะครับวิธีการใส่ใบนะครับมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ รับง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งระยะนะครับ นี่นะครับที่หน้าแท่นนะครับสามารถ เอียงปรับเอียงองศาได้นะครับนะครับหากได้ระยะแล้วนะครับก็หมุนล็อกที่ตัวข้างล่างนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราหมุนที่กี่องศาครับ นี่นะครับหมุนที่ยี่สิบห้าองศานะครับเป็นองศาที่กำลังดีสำหรับการรับฟันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะรับแบบฟันเว้นฟันนะครับเพราะว่าฟันมันจะเอียงองศาสลับกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนะครับนี่นะครับกำเบรกนะครับกดลง นี่นะครับ ได้แล้วนะครับก็เลื่อนไปอีกสองฟันนะครับ นี่นะครับ กำเบรก นี่นะครับ นี่นะครับจะได้องศาที่แม่นยำเท่ากันหมดทุกอันนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเราจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับ รับรองนะครับได้สินค้าแน่นอนครับ หากท่านต้องการที่ซื้อหินเพิ่มนะครับราคาหินตัวนี้นะครับอยู่ที่ ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับอะไรทุกอย่างนะครับมีครบนะครับ รับประกันหกเดือนครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกลับข้างสลับอีกข้างหนึ่งนะครับเพื่อรับอีกอีกข้างหนึ่งของฟันเลื่อยโซ่นะครับ นี่นะครับ วิธีการตั้งนะครับ นี่ครับเอียงลงมานะครับให้มันได้องศานะครับ เมื่อกี้นะครับเรารับที่ฝั่งนู้นนะครับ ยี่สิบห้าองศานะครับเราก็จะกลับข้างมาที่ยี่สิบห้าองศาเท่ากันนะครับนี่นะครับหากเป็น แต่ละขนาดนะครับองศาจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าขนาดของเลื่อยโซ่นะครับจะมีหลายขนาดนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ได้ยี่สิบห้าองศาตลอดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะมีมาร์คของมันพอดีเลยนะครับ ลับง่ายคมเร็วจริงๆนะครับ ได้คมที่องศาที่แม่นยำนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวิธีการถอดนะครับวิธีการถอดง่ายมากนะครับแค่ยกออกแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่นะครับมาดูฟัน ใกล้ๆนะครับว่าคมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ คมมากนะครับนี่นะครับทุกฟันนะครับ ได้องศาที่แม่นยำเท่ากันหมดทุกฟันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเลื่อยไม้ให้ดูนะครับ ว่าคมจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเลื่อยโซ่ที่เราเพิ่งรับมาใหม่ๆนะครับ ลองเลยครับว่าคมขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ลองอีกครับ